จอบ
ปลาจอบคือปลาตะเพียนนะแต่มัน
โอ้
เห็นไหมมันมีหนวดมี
อ๋อไอปลากินหญ้า ไอปลา
ครีบหลังนี่มันยาวๆปลาเขาเรียกปลาจอบ
ปลา
โอ้คล้ายปลา
ถ้าเราเรียกปลาหนวด
คล้ายปลากระมังป่ะ
แต่ผมเรียกปลาหนวด <laughs> แต่เขาเรียกว่าปลาจริงๆก็เป็นปลาจอบ
เนี่ยน้ำชุนดูปลานิลตัวขนาดเนี้ยเนี่ย
โอ้
ใสสวย
ไม่2 โลด้วยเหรอ
2 โลกว่า3 โล
ใช่ไหม
แต่มันกินเป็นหน้านะ
อ๋อเป็นช่วง
การที่มันตีหลุมมันอ่ะ
ฤดูกาลนะเนาะ
มันก็ไม่ใหญ่
ปล่อยใหม่ ใส่โลใส่อะไร
ตกที่เดิมตกที่เดิมตกที่เดิมเข้าไปปั๊บ เดี๋ยวมันพอมันเริ่มเข้ามากินเริ่มแทะเป็นหลุมเป็นหลุมแล้วได้ วัดหมดหลุมเลย7 ตัว 8 ตัวตัวใหญ่ๆ
มันมัน มันเคยมากินตรงไหนก็กินตรงนั้นนะ บางครั้งลงเป็ด ห้าหกคันกินอยู่สองคันสามคัน
บางทีกินอยู่ สองหลังก็มี
ใช่
เมื่อวันก่อนเด็กมันเอามา13 คันนะ
ครับ
กินคันเดียวกินคันเล็กสุดเลย
ใช่ไหม
มันไปตีลงบ่อพอดี
อ๋อ
ตีลงหลุม
ใช่ใช่
คันโกงมันลากไอ้คันโกงว่าเบ็ดมันคันเล็กนะเบ็ดนะ
ครับ
เบ็ดหัวฟุต ไอ้คันใหญ่ๆคันเบสคันละหมื่นกว่ามันก็ไม่กินมันมากินในสี่คันอย่างเงี้ย
กินกัน เล็กๆนี่
มันเอาลอกเบสมา เอาเบสมา5 คัน
ครับ
5 คันนี่ก็ตกเกือบ50,000แล้ว
ครับ
ไม่ได้ปลาสักตัว เอาไปกินแต่ไอ้คันละ
สู้คันเล็กๆเราไม่ไหวเนาะ
เออ คันละแพงๆอย่างนี้ต้องไปตกปลาทะเล
มันบอกมันเอาไว้ตกปลาทะเล
อ่า
แต่มาตกนี่ตามหลักมันก็กินแต่มันไม่กิน
มันก็กิน
ตีไม่ลงที่
คันเล็กๆ
มันไม่ถูกจุด
ข้างในมันก็ได้วะออกมาวันละ3 โล4 โล5 โลปลานิล
เออเดี๋ยวผมจะเดินเลาะเข้าไป
ปลานิลลูกนี้
นะ
7ตัว 10 โล
รุ่นครึ่งโล
เจ็ดตัว10 โล
10 โลกว่านะปลานิล
อืม
7 ตัว
รุ่นครึ่งโล
ครับ
แต่ก่อนมันไซส์2 โลกว่าโลกว่าเนี่ย
อ่า
ปีกายนี้
ครับ
ตอนนี้น้ำมันยังไม่ลดเยอะ
ได้ตัวเงี้ยเลยเนี่ยแผ่แล้วแผ่เงี้ย
โอ้
จับไม่ได้
ตัวใหญ่
ใช้ผ้าอุ้ม
เดินเนี่ยเดินเลียบเข้าไปเนี่ย
ครับครับเดี๋ยวผมเดินเข้าไป
ได้เยอะ วันก่อนนะคนละ2-3 โลนู่น
เด้อ
ปลานิลไซส์ปลาตะเพียน
อืม แสดงว่าปลาเข้าดีนะ
นี่ไง
จะเดินเลาะไปนู่นนะ
เดินเล่นไปเนี่ยเรียบ
ครับ
มันมีทางเดินเรียบ
อ๋อมีทางเดินไปใช่ไหม
ทางเดิน
เรียบมือนี่เรียบ
ครับ
ตรงนู้นก็เรียบมือ
ครับ
นี่ก็ไปเล่นมา2 วันน้ำชุน ไม่ได้ได้ปลาตะเพียนโลกว่าตัว แล้วก็
อ่างเก็บน้ำน้ำชุน
นั่งชุน
อ๋อนั่นเขาเปิดให้เข้าเหรอ
เข้าได้ตลอดแต่คนน้อย
เหรอคนเยอะไหม
เยอะ
เยอะเหมือนที่นี่ เลยใช่ไหมครับ
น้อยกว่านี้
น้อยกว่านี้
เอ้ยเยอะกว่านี้
เยอะกว่านี้
แต่มีท่านที่ตกมันมีน้อยไง
อ๋อ
ถ้ามีเรือเข้าไปตกข้างในอะโอเค
ครับ
ไปทำที่เขาไว้
ครับ
ปล่อยเขาไว้
ครับ
เมื่อวาน
อ๋อนี่เขามาซื้อปลาเหรอนะ
เมื่อวานมุ้งมันมาตอนบ่าย
นะ
แล้วมากลับเที่ยงอีกวัน
เขาได้ไหมครับ
ก็ถุงเนี่ย ถุงเนี่ยถุงขนาดเนี้ย
ครับ
เกือบเต็มถุง มันจะกี่โลล่ะ
โหไม่
30 30-40 โล
ไม่ตกยังไงอ่ะ
เบ็ด7-8 คันนี้
โอ้ แสดงว่ามันไปตกตรงที่ว่าไอ้ ปลาเข้าอะเนาะ
มันไม่มีใครตกมันก็ปล่อยเขาไว้
ใช่
ไม่ได้
แล้วตกกันทุกวันอย่างเงี้ยไปลงตรงไหนก็กินนะเนี่ย ใช่ไหม ปลามันมักจะมาออตรงที่ที่คนไปตกบ่อยๆนะ
เมื่อวานแบกขึ้นเลยนะ ถุงเนี่ยมันแบก
โอ้
กิโลกว่า2 โล
อืม นี่กระชังนี้เหรอครับ นะ
อายเขา
ไม่ต้องอาย
ปลาตะเพียน3 นิ้ว2 ตัว
โห3 นิ้ว2 ตัวก็ยังดีเหรอ โอ้ย
ปลาเข้ามันก็รู้กัน
ปลาเข้านี่ไม่ต้องได้กินข้าวกันเลยใช่ไหมครับ โอ้เดี๋ยวจะเดินเข้าไปดูข้างใน โอ้มานี่ได้หลายคลิปเลยเนี่ย
เงียบหมดแล้วมันยัง เงียบไปไหนหมดเจ้าของไปไหน
โอ้ยโทษอุ้ยโทษครับ
มาแล้วจะหมดแล้วแหละ เดี๋ยวไป
โอ้ยไม่เห็นเห็น เสียดาย
อะไรมีเยอะ
มีเยอะครับ
ปลาไม่เข้า เป็นเพราะอากาศที่เป็นอะไร
ลมแรงหรือเปล่า
ลมแรงก็จะกินถ้ามันเข้า
วันมันไม่เข้าเนอะ โอ้คนเขาเข้ามาตกกันเรื่อยแล้วเนาะ
ทุกวัน
ใช่ไหม บ่ายๆก็มาอีกใช่ไหม
หมดแล้วแหละ
ฮะ
น่าจะหมดแล้ว
น่าจะหมดแล้วใช่ไหม ไม่เกินเที่ยงนี่ก็คือ ถ้ามาก็มา ไม่มาก็คือไม่มาละ
ปลามันจะไปกินแล้ว
ตรงนี้คนเยอะหรือเปล่า
เนี่ย
อ๋อเป็นทางลาดลงไปใช่ไหม
โค้งไปหา
อ๋อ ครับ แล้วน้ำมันแห้งแห้งแห้งไปถึงไหนครับนี่
ไกลพอสมควร
แล้วจะมีเกาะกลางอะไรอยู่ใช่ไหม
จะมีเกาะกลางนิดหน่อย
อ๋อ
นั่นแหละ
ครับ
ปีนจะไป ถึงเกาะนู้น
ครับ
ประมาณเดือน เมษา
เมษา
มีนาเมษา
เมษาก็ ร้อนแล้วเนี่ย อากาศอากาศก็ร้อนละ
ข้ามไปถึงนู่นที่ตกเยอะเลย
ใช่ไหม
ข้ามลงไปถึงนู่นแค่นี้ทางขาด แค่นี้เชื่อมกัน
ครับ
น้อยคนเลยเดินไป
นี่จะตกได้แต่ช่วงนี้เนาะ ทางที่เยอะทางโน้นอีกคน เข้าไปด้านทางนั้นอีก ทางนั้นก็ตกได้
ลงไข่
เขาลงข่ายกันนะ
แล้วก็ลงไข่
หน้าประตูระบายน้ำ
นอนได้ละดีแถวนั้น
อืม
เดือนกันยาที่ผ่านมา
มันต้องขึ้นทางนั้นเนาะ
ขึ้น
ทางโน้นนะ
เกือบกลางเขื่อนเดินเดินเดิน
ครับ
เดือนกันยาได้ไป16 กิโลครึ่ง
โอ้โห
ไปยี่สก
ปันอืม ตัวใหญ่นะ
ก็ เกือบท่วมหัวแล้วมั้ง
ฮะ
ตัวใหญ่ กิน ไม่ดิ้นตัวเมียกินง่ายอ่ะ
โอ้
16 กิโลครึ่ง
อืม เกือบเท่าตัวคนเลยเนี่ย
เราตัวคน ใหญ่ที่สุดในนี้
ใช่ไหม16 กิโล
พวกตกเบ็ด นี่ตกได้ใหญ่ที่สุด
ครับ แล้วไปทำอะไรกินครับ
โอ้โหสารพัดนึก
สารพัดหนึ่ง อบย่างลาบ
กินอยู่19 วัน
<laughs> ตกได้ตัวเดียวคุ้มเลยครับ
คุ้มเลย ได้วันที่1 กันยาไปหมดเอาวันที่19 กันยา
โอ้ ถ้าตกได้อีกก็ขายอย่างเดียวใช่
ไม่ขายอร่อย ปลาที่นี่กินอร่อย
ใช่ไหม
ปลาที่นี่กินอร่อย
อืม
กินดีไม่ต้องกลัวหมดเต็มปากเต็มคำเดียว
ใช่ไหม
ทำทุกอย่างกินทุกอย่างอยากทำอะไรกิน
อยากทำอะไรกินทำนะ
ทำ
ต้ม ลาบ ปลาเนี่ยผมว่า เผา
เอา
เผาแล้วก็ลาบ ลาบแล้วก็ทอดเกล็ดใส่ ใช่ไหม
อันนี้มันทอดไม่ไหวเกล็ดใหญ่เกิน
<laughs>
สักตัวละสัก 4-5 โลยังพอทอดกินได้
ใช่ไหม
มันกินมันนะ
ใช่
พอทอดเสร็จปั๊บเราเอาไอ้ซอส แม็กกี้เหยาะๆใส่หน่อยนะ
ครับ
กินอร่อยมันถั่วกินอร่อยกับถั่วอีก
ครับ
แต่เนี่ย ได้อ่อยสักนู่นแล้วก็ เบ็ด สัก12 ฟุตนะ
อืม
ตีบึ้ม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 ไปไม่เหลือหรอกเดี๋ยวก็มา
ครับ
เพราะมันก็มีติดไข่ มีสกมันก็มีติดไข่แต่ว่าจะเป็นปลานิล
อืม
แล้วไปได้ตรงนู้นกัน 13 ตัว
อืม
13 14 ตัว ได้ตรงนี้ประมาณ 6-7 ตัว
ครับ
ตรงนี้2 ตัว แต่ตัวเล็ก
ครับผม
ประมาณ12 โล13 โล
ครับ
อันนี้มันขึ้นทีเดียวนะขึ้นน้ำทีเดียวแล้วก็ หมั่นไส้มันจะตีไปหามัน
อืม
แป๊บเดียวมันฟัดเลย
ครับ
เบ็ดหักนะ คันริม เบ็ดหักนะ
อืม
เป็นเบ็ดตกปลานิลใช่ไหมล่ะ
ครับ
เบ็ดตกปลานิล ยี่สกมากิน ตัวเท่าเหา
ได้ละได้ละ ปลาเริ่มเข้าแล้วนะเนี่ย โอ้ตะเพียน
เหยื่อตะเพียนนั่นไง
โอ้ไซส์กำลังกินเลยนะเนี่ย ใช่ไหมครับ
เอาไปทำปลาทอดมัน
ใช่ กำลังอร่อยเลยนี่
ดูถึงก็หั่นเป็นชิ้นๆเข้าเครื่องบด
ครับ ดีกว่าปักห้อยขอนแก่นนะเนี่ย
โอ้โหก่อนเขาขอนแก่นนี่ ไม่รู้กินอะไร
ช่วงปลามันยังไม่เข้าหรือเปล่าไม่รู้นะ
ก่อนเขาขอนแก่นจะเอาวันละสัก10 โลเอาได้
อืมครับ ปลามันไม่ค่อยมีชะโดกวน
จะโดนกวน
ครับ
แต่ก่อนไปตกปากขอนแก่นประจำ
อืม
แต่นานนะ30 กว่าปี
ตั้งแต่เป็นวัยรุ่นนู่นน่ะสิ
อ่า
30 กว่าปี
ไม่ปลาโยนอย่างเดียว
โยนอย่างเดียว
ปากฟันใหญ่ๆโยนป้องโยนป้อง
อืม
นั่นแหละอยู่ตรงที่เดิม ก่อนทางลงไปท่าเรือ
ครับ
ที่เดียว ไปเมื่อไหร่ก็ได้กิน
อืม
เปลี่ยนใหม่ไป3 ชุดแล้ว
ฮะ
เปลี่ยนใหม่ไป3 ชุดแล้ว ขายทิ้งไป3 ชุดเลย
โอ้
เดี๋ยวกลับแล้ว
เอาไม่อยู่ทั้งวันเหรอครับ
ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ก็ไม่ต้องไปอยู่กันแล้ว
เอาบางคนก็ว่ากินตอนเย็นๆนะบางคนอะ
ถ้ามันกินมันกินนานแล้ว
ถ้ามันเข้าอะเนาะ
แต่มันเข้าเช้าแล้ว นี่รีเหยื่อแล้วไม่ดีด้วย
อืม
เหยื่อเก่า
ครับ
เหยื่อเหลือจากที่ไปตกเมื่อกี้
อืม
เหยื่อแล้วไม่ค่อยดี
แต่สนุกเลยเนาะตกเบ็ด เพลินดี
มันก็สนุก
อุ้ย
ถ้าปลากินก็สนุก
ปลากินนะเนาะ ใคร
ถ้าปลากินมันตกสนุกถ้าปลาไม่กินก็ไม่สนุก
สนุกจนลืมกินข้าวเลยเนาะ ถ้าปลาเข้าอะ
ต้องกินทีละคำสองคำ ดูอะไรเป็นไรเอามั่วหมดแล้ว
สูตรใครสูตรมันนะเนาะ บางคนก็ใส่กล้วยหอมนะ
นี่จะมงมาสัก ที่นะเตรียมย้ายหนีนะ
<laughs> เยอะ เบ็ดเยอะ
ไม่ สู้ไม่ได้
โอ้เหยื่อเขาดีกว่า
ดีกว่า
อ๋อ
พยายามไม่ค่อยไป หยิบมันมาตลอดไปหยิบมันมาดม
เอ๊ะแต่ผมก็เห็นปลาขึ้นหลายทีแล้วนะ
นะ
ตรงเนี้ย ปลามันขึ้นหลายทีแล้ว
มันเป็น นี่ไว้ เป็นตะพักลงไป
อ๋อ
แต่ตัวเนี้ยตื้น ตรงที่ปลาขึ้นนะมันลึก
ครับ
แล้วก็ลึกยาวเลย
อ๋อ
ถ้าน้ำลงก็ไปตีตรงนั้น
ครับ
ตีตรงที่ปลาขึ้น
ครับ
ตีออกไป ถ้าน้ำขึ้นอยู่ตรงเนี้ย ตีมันแถวเนี้ย
อืมครับ
แถวเนี้ย
ครับ
ไม่กินน้ำลึก เนี่ยตรงนี้ก็ตรงนี้มันลึกยังไม่มีใครตี
ครับ
เพราะไม่กิน
ปลานี้เขาชอบอยู่ผิวน้ำเนาะ ใช่ไหม พวกปลาตะเพียนพวก ปลาสร้อยอย่างเงี้ย
หนาวไม่ค่อยลง
ครับ
ถ้าตกกุ้งได้เนี่ย
มีกุ้ง
ถ้าตกเอากุ้งเกี่ยว
โอ้ เหยื่อกุ้ง เหยื่อกุ้งก็ต้องไปซื้ออีกแหละ20 บาทก็พอตกอยู่มั้ง เนาะ
ปลายเดือนที่แล้วมงมาสองคนสามคน
ครับ
บอกเดี๋ยวกินเดี๋ยวกินเรานั่งดูเฉย
อืมนี่
เหยื่อสู้ไม่ได้
ขึ้นตรงนี้ก็มีปลา
เหยื่อสู้ก็ไม่ได้ ตอนนี้ก็ไปจองอยู่ น้ำชุน
อืม
นอนผัดกันเลย
ครับ
เบ็ดทิ้งเอาไว้ ตรงนี้มาตกเสร็จปั๊บ กลับ ชุดใหม่มาแทนนี่ก็เบ็ดตัวนั้น
อ๋อ
เหลือตรงนั้น นั่ง
ถ้ามาตกบ่อยๆอย่างนั้นมันปลามันก็เข้าดีอะเนาะ
มันเฝ้าอยู่เป็น
นั่นแหละ
โอ้ย4-5 เดือนก็
เพราะว่า ปลามันมากินเหยื่อ ที่เหยื่อเยอะ อะไร
เมื่อวานนี้ไปนู่นมาน้ำชุน
เขาไล่วัวเหรอ
เมื่อวานมันน้ำชุนมันไม่เอาเลย
อืม
ไม่ถูกที่ไม่เอาเลย
ครับ ปลามันไม่เข้าตรงนั้นไง
ปลาไม่เข้าเลย
โอ้ทางนู้นก็ น่าจะ กินดีนะนะ
ถ้าพูดถึงตกจริงไปน้ำชุนดีกว่า เราต้องเอาให้ได้ที่ตรงนั้น แล้วก็ไปตกนั้นดีกว่า
อืมไปประจำเลย
ไปประจำไซส์ขนาดนี้
โอ้
อย่างนี้ก็ใหญ่เท่าก้อนหินยังไม่มีอยู่ ใหญ่จะใหญ่กว่านี้ ปลาเล็กไอ้โดมกินหมด
ใช่ครับ
ไอ้โดมไล่ฟัด ตัวขนาดนี้ติดเบ็ดมาก็ เดี๋ยวก็ขาดครึ่ง
ครับ
ไอ้โดมวิ่งไล่ครับ ถ้าตัวใหญ่ๆอย่างนี้ มันไม่ไล่
เอ๊ะพูดถึงมันมาจากไหน เมื่อก่อนมันไม่มีนะ
เขาเอามาปล่อย บางทีเหยียบปลอมมัน เมื่อ
กำจัดมันก็กำจัดไม่หมด
4-5 ปีที่แล้วมัน มายิงปลากันเยอะ
อืม
ที่ตกน้ำชุนนะ
แล้วปลาเนี่ย ตัวใหญ่เท่าแขนนี้ยังไม่ทิ้งฝูงเลยนะ
มันต้องเปลี่ยนสีตรงนี้ทิ้งฝูง
ครับ
เพราะถ้ามันยัง เด็กๆอยู่ ประมาณขนาดนี้มันสียังไม่หมด
ครับ
สีเก่าสีมันออกคล้ายๆงูเหลือมงูหลามเลย
ใช่ใช่
สีไม่หมดยังไม่ทิ้ง
โอ้ อยู่ ที่ท่าบ้านผมอะ ฝูงเบ้อเร่อไม่มีปัญญาเอา <laughs> เออเออเอาละ
คันนี้ถ้าติดก็เป็นประจำ
ไม่ฟาวหรอกมั้ง
ติดแล้ว
อ่ะจริงเหรอ ไม่แน่ครับ ติดนะ ติด เอา
ไม่ติด
อย่างนี้ก็มี
ปลามันกินยากปลาระแวง
อืม กระตุกเฉย
แต่ก่อนไอ้ โยยังไม่รู้ภาษาเนี่ยก็ตัวเท่า ขานี่แหละ
ๆอ๋อ
กินไปทั่วนะกินบางทีกินเบ็ดกินอะไร
ครับ
สียังไม่เปลี่ยน
ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่14-15 โลแล้วมั้ง พอมันใหญ่แล้วมันก็ไม่ค่อยขึ้นผิวน้ำเลย
ครับ
ใหญ่แล้วมันก็ขึ้น
ลอยอยู่ใต้น้ำนั่นแหละ เวลาเลี้ยงลูกนะ ลอยอยู่ใต้น้ำนะ
มันก็ออกอยู่นี่มันก็ออก
ครับ
เพราะว่า เห็นว่าเขาปลา
กินลูกมันใช่ไหม
มีตัวใหญ่ โอ้ยทำไมมัน กัดมันปลาเต็มเต็มเขื่อนน้ำซุปเลย
ใช่ไหม